อืม อ่ะของกวาง แซ่บบ่ของตำ <laughs> กุ้ง ปลาหมึก
หล่ามานั่งพัก กักตัวอยู่เจ้า
ไม่ได้กินตำบักหุ่งฝีมือดู
อืม
เจ้าเศร้ากัก
แซ่บเวอร์
หืม
อื้อหือ
มันตัวน้อยๆอ่ะ
ฮะ เออ มันตัวน้อยๆลูกครับ มันไม่ได้ตัวใหญ่ครับ
อืม โอเค
ขยับมานี่แม่ลูก
ป๊าดมึง
เอาที่ตำหน่อยอะ
อื้อหือ
ใส่เลย
อืม
กุ้งไหมลูก
กุ้งส้มตำปลาหมึก
ลวกปลาหมึกเลยพอดีครับ
ยั่วๆ ไข่
แม่
พรีเซนเตอร์นะครับ พรีเซนเตอร์กุ้ง นี่
แม่แกะให้นะ นี่แม่ ว่ามันกุ้งฝอย